โรงเรียนวัดบ้านไร่ อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ยินดีต้อนรับ ปรัชญาโรงเรียน มีวินัย ใฝ่ศึกษา กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม อัตลักษณ์ ยิ้มใส ไหว้สวย ผู้บริหารนำโดย นางวรรณพร ไสยวัน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านไร่ นางสาวสิรินาถ นาคละออ รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านไร่ หัวหน้าบริหารงานสี่ฝ่าย นางสาวชนิตาหลวงอิน หัวหน้างานบริหารงานวิชาการ นางสาวนพรัตน์คงสัตรา หัวหน้างานบริหารงานบุคคล นางกันวรากัลพันธ์ หัวหน้างานบริหารงานงบประมาณ นายพรทวีแท่งทอง หัวหน้างานบริหารงานทั่วไป โรงเรียนวัดบ้านไร่ อำเภอลาดยาว มีขนาดเนื้อที่ สิบเก้า ไร่ สามงาน แปดสิบสอง ตารางวา ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนวัดบ้านไร่ ตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หมู่ หนึ่ง ตำบลบ้านไร่ อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นักเรียนทั้งหมด สองร้อยห้าสิบหก คน ผู้บริหาร สอง คน และคณะครู สิบเจ็ด คน โรงเรียนวัดบ้านไร่ จัดการศึกษาที่มีคุณภาพ ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้นวัตกรรมขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา สไมล์โมเดล การบริหารงานวิชาการของโรงเรียนวัดบ้านไร่ มีการวางแผนโครงสร้างที่เหมาะสมกับบริบท มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรปฐมวัย กำหนดรายวิชาประวัติศาสตร์เป็นวิชาพื้นฐาน รายวิชาป้องกันการทุจริตเป็นรายวิชาเพิ่มเติม โดยครูนำหลักสูตรสถานศึกษาไปใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย สอดคล้องกับศักยภาพของผู้เรียน ตามแนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก และพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะ และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีที่หลากหลาย โรงเรียนมีการกำหนดระเบียบการวัดและประเมินผลของโรงเรียนให้เป็นไปตามหลักสูตร มีการนิเทศภายในสถานศึกษาภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มีการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การบริหารงานงบประมาณของโรงเรียนวัดบ้านไร่ มีการวางแผนการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำแผนการศึกษาขั้นพื้นฐาน และแผนปฏิบัติการประจำปี โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน และได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา มีการเผยแพร่แผนการจัดการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน แผนปฏิบัติการประจำปี ให้สาธารณชนได้รับทราบ มีการติดตามการดำเนินโครงการตามแผนการปฏิบัติการประจำปี มีการจัดทำรายงานเงินคงเหลือประจำวันเป็นปัจจุบัน ยอดเงินคงเหลือตรงกับทะเบียนโคมต่างๆ มีการควบคุมการจัดซื้อจัดจ้าง มีระบบเบิกจ่ายวัสดุที่รัดกุม และมีการจัดหาวัสดุที่สอดคล้องกับโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปี การบริหารงานบุคคล โรงเรียนวัดบ้านไร่ ได้วางแผนการจัดอัตรากำลังของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และเสนอแผนอัตรากำลังเพื่อเสนอความเห็นชอบจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตสอง โรงเรียนวัดบ้านไร่ มีการพัฒนาข้าราชการครู มีการแจ้งภาระงาน มาตรฐาน คุณภาพงาน มาตรฐานวิชาชีพ จรรยาบรรณวิชาชีพ ให้แก่ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ก่อนมีการมอบหมายงานให้ปฏิบัติงาน โดยมีการติดตามประเมินผล ให้มีการพัฒนาตามความเหมาะสม ด้านการเลื่อนเงินเดือนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาความดีความชอบ เพื่อร่วมกันพิจารณาและรายงานผล การเลื่อนขั้นเงินเดือนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตสอง เพื่อเก็บข้อมูลลงในทะเบียนประวัติต่อไป การบริหารงานทั่วไป ตลอดปีที่ผ่านมา มีการจัดลำดับความเสี่ยง มีการนำผลความเสี่ยงไปวางระบบควบคุม มีการติดตามควบคุมในทุกสิ้นปีงบประมาณ ด้านการดูแลอาคารสถานศึกษาและสภาพแวดล้อม มีการกำหนดแนวทางการวางแผนงานบริหารจัดการอาคาร มีการติดตามตรวจสอบการใช้อาคารและสภาพแวดล้อมต่างๆ ให้มีความสะอาด ร่มรื่น น่าอยู่ น่าใช้ มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆ และผลงานของสถานศึกษา ให้สาธารณชนได้รับทราบผ่านเพจเฟซบุ๊กประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน
จะต้องประพฤติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัย ของโรงเรียน
โรงเรียนวัดบ้านไร่ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน